แบบฝึกเทคนิคการเลี้ยงบอลด้วยข้างเท้าด้านในนะครับผมการเลี้ยงบอลด้วยข้างเท้าด้านในเราจะใช้ด้านข้างของเท้านะครับสัมผัสลูกทั้งสองข้างสลับไปมานะครับ มองไปทางหน้านะครับ ไปเริ่มครับ